สวัสดีครับพี่น้องแฟนๆขวัญใจชาวทุ่งและก็ท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ พี่น้องว่าต้นหยังนี่นะครับพี่น้อง <coughs> นะครับแล้วก็ให้ทายว่าต้นหยังแล้วก็ให้ทายอีกอันนึงว่าอายุจักปีไม้ต้นนี่นะครับพี่น้องให้เบิ่งใกล้ๆนะครับ ขวัญใจชาวทุ่งวัดเส้นผ่าศูนย์กลางเบิ่งแล้วนะครับได้16นิ้วเกือบ17นิ้วนะครับพี่น้อง พี่น้องว่าไม้หยังแล้วก็อายุจักปี ลวดลายหลายชาวทุ่งบอกลวดจะไม่ใหญ่ว่า <coughs> นะครับอ่ะ ไม้ชนิดนี้ก็คือ แอนเบิ่งเลื่อนยอดมันขึ้นไปเรื่อยๆ ใบพร้อม กฐินผ้าเพ่เอิ้นกฐินเทพาพี่น้อง <laughs> นะครับกฐินเทพานะครับเป็นพืชตระกูลทั่วชนิดหนึ่งนะครับพี่น้อง ที่เป็นไม้โตเร็วนะครับ ซึ่งกำลังเป็นที่นิยมอยู่ในซุมื้อนี้ นะครับ <coughs> แต่ก่อนกฐินตัวนี้เอิ้นว่ากฐินผ้าเพเนื่องจากว่าสมัยนั้นได้มีโครงการส่งเสริมการปลูกนะครับพี่น้องปลูกแล้วบ่มีการติดตามเกษตรกรปลูกแล้วจักสิขายจะได้ราคาก็ถึกๆนึงว่าซั่น หมายบ่แม่นตัวนี้ซั่นว่า เลยเอิ้นกฐินผ้าเพ <laughs> ครับแต่ซุมื้อนี้เริ่มมีคุณค่าบ่แม่นเริ่มแล้วมีคุณค่าขึ้นมาแล้วพี่น้องนะครับไผมีเนี่ยถือว่าเป็นเจ้าของเงินเลยล่ะนะครับ กฐินเทพานะครับพี่น้องต้นนี้อายุ6 ปีปลายเกือบ7 ปีนะครับพี่น้อง เมื่อปี 2558 นะครับ ขวัญใจชาวทุ่งเดี๋ยวมาหาตัดหญ้าแถวนี้แหละครับรู้สึกว่าจะเห็นต้นอันนี้ละน้อยๆนะครับพี่น้องสูงประมาณหัวเข่านะครับก็เลยบ่ได้ตัดออกนะครับก็เลยลองปาไว้เบิ่งว่ามันจะจักปีนะครับ อีก6 ปีต่อมานะครับพี่น้องนะครับก็ได้ประมาณนี้นะครับพี่น้องนะครับ ก็เลยฮู้ว่าเป็นไม้โตเร็วเนาะพี่น้องเนาะนะครับโตเร็วก็ไม้ชนิดอื่นๆซึ่งเป็นไม้ป่านำกันนะครับพี่น้อง <coughs> นะครับ ไม้ป่าตัวอื่นที่บอกว่าราคาแพงๆสูงๆไอ้คิวละหลายหมื่นหลายแสนนั่นนะครับ ปลูก5 ปี 6 ปีได้ส่ำนี้บ่ครับพี่น้องส่ำแขนคอรอนี่เช่นไม้พยุง5 ปีได้ส่ำแขนนี่ไปเฮ็ดหยังได้ล่ะบ่นี่หมูฮอดบ่มีผู้ซื้อนะครับ แต่ตัวนี้นะครับพี่น้องลองไปแปรรูปเป็นแผ่นเป็นชิ้นไม้ออกมาเบิ่งดูนี่นะครับต้นนี้ได้หลายพันเติบอยู่นี่พี่น้องนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง16 17 นิ้วนี่นะครับบ่ธรรมดานะครับพี่น้อง <coughs> นะครับเป็นไม้ตระกูลถั่วนะครับพี่น้อง ที่ฮากของเขาก็แน่นอนละบริเวณรอบๆทรงพุ่มนี่รอบๆโคนต้นนี่ จะอุดมไปด้วยเชื้อจุลินทรีย์ที่สามารถตรึงไนโตรเจนได้นั่นก็คือเชื้อไรโซเบียมนะพี่น้องเนาะจึงเฮ็ดให้บริเวณรอบๆนี่อุดมสมบูรณ์สังเกตต้นไม้ต้นไรที่ขึ้นอยู่ใกล้ๆเขานี่รู้สึกว่าจะใหญ่จะ เจริญเติบโตดีไปนำกันนะครับ แต่ใบเขาเป็นหยังจังไม่นิยมนำไปทำเป็น ดินหมักใบกฐินเทพาแต่ว่าคำว่าดินหมักใบก้ามปูได้ขายดีดี ญาติกันฮอดบ่พ่อฮอดบ่คู่แขวกัน คันว่าดินหมักใบก้ามปูเป็นหยังติเนื่องจากว่าใบก้ามปูเป็นพืชตระกูลถั่ว มีไนโตรเจนสูง นะครับใบก้ามปูเป็นปุ๋ยหมักชั้นดีว่าซั่นว่า กระถินเทพาเขาก็คือกันครับพี่น้องครับ เป็นพืชตระกูลถั่ว ในใบของเขาก็มีไนโตรเจนไม่น้อยไปกว่าไอ้ต้นก้ามปูนะครับ นี่พี่น้อง <coughs> นะครับ แต่เป็นหยังจั่งบ่เป็นที่นิยม ที่เนื่องจากว่าใบกระถินเทพานะครับ มันมีลักษณะใบใหญ่ หนา แล้วก็ความเหนียวก็เหนียวกว่าใบก้ามปูนะ แน่นอนถ้าการหมัก ปล่อยให้ย่อยสลายตามธรรมชาตินี่ กระถินเทพาจะย่อยยากกว่านะครับ เนื่องจากว่ามันหนา มันแข็งนี่ละนะครับ พี่น้องนะครับ มันก็มีวิธีอยู่พี่น้องครับ วิธีย่อยคือกันนะครับ วิธีหมักคือกันนะครับ หมักแบบเดียวกันกับหมักใบก้ามปูละ ถ้าหากเฮ็ดให้ใบกระถินเทพาย่อยลงได้นี่นะครับ จะสลายย่อยเร็วส่ำกันกับใบก้ามปู แล้วก็คุณภาพคือกันนะครับ เดี๋ยวนี้นะครับ มีพี่น้องเกษตรกรหลายท่านนะครับ ที่เฮ็ดสวนป่ากระถินเทพานี่ เฮ็ดปุ๋ยไว้ใต้ต้นเลยนะครับ พี่น้อง หมายถึงว่า ใบกระถินเทพาที่มันหล่นลงนี่นะครับ กวาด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 กองสุมเข้าไปนี่ ใส่มูลสัตว์เข้าไป หดน้ำเข้าไป เปื่อยยากบ่ ตำยูเรียเข้าไป บ่ทันโดนนะพี่น้องครับ เป็นผงออยะนะครับ นะครับ นี่พี่น้องนี่ แม้แต่มันย่อยตามธรรมชาติมันก็ยังเปื่อยอยู่เลยนะครับ นี่ นี่นะครับพี่น้องนี่ สังเกตว่าเป็นจะมีฮากหญ้าฮากหยังมาหลายที่ เนื่องจากว่ามันเป็นปุ๋ยที่มีธาตุอาหารสูงนะครับ มันจึงมีฮากพืชลามเข้ามากินนะครับ นี่มีแต่ฮากไม้มากินเลยนี่นะครับ คันบ่มีปุ๋ยนี่จ้างฮากไม้ซุมนี้ก็บ่มา มันฮู้จักคือหยัง หม่องใดมีแนวกินมันแง้มแง้มมาโลดฮากไม้ ฮากพวกต้นเขืองต้นหญ้าต้นหยังนี่นะครับ แม้แต่กระทั่งฮากของมันเองนะพี่น้องเนาะ ใบของมันย่อยเป็นปุ๋ยมันก็ยังมากินของมันอยู่เลยนะครับ นี่ เฮ็ดให้ดินบริเวณนี้อุดมสมบูรณ์นะครับ พี่น้องนี่นะครับ ถ้าพี่น้องอยากเอาดินตัวนี้ไปปลูกไม้กระถางปลูกหยังกะขูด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 ไปใส่กระถางปลูกได้เลยนะครับ คุณภาพส่ำกันกับดินหมักใบฉำฉานั่นแหละ เนื่องจากเป็นพืชตระกูลถั่วนำกันพี่น้อง เพียงแต่ว่าใบมันใหญ่นะครับ การย่อยสลายอาจจะช้าแน่ แต่เฮาก็มีวิธีอยู่ก็คือ ถ้าพี่น้องท่านใดมีเครื่องบดเครื่องป่นก็บดใบแห้งมันนี่ให้ย่อยเป็นชิ้นเล็กๆน้อยๆนี่ก็หมักย่อยสลายเร็วคือกันกับใบก้ามปูนั่นแหละ คุณภาพก็สูสีกันนะครับ พี่น้อง นี่สังเกตดินนะครับ นี่ร่วนซุยดีเลยนะครับ พี่น้อง อุดมไปด้วยเชื้อไรโซเบียมนะครับ กระถินเทพานะครับ นอกจากปลูกใส่เนื้อไม้โดยตรงแล้วนะครับ อายุการนำไปใส่สั้นเนี่ยพี่น้อง 3 ปี 5 ปีก็สามารถไปใส่แล้ว นี่ 6 ปีนี่ 6 ปีกว่าๆนี่ เลื่อยได้เลยเนาะพี่น้องเนาะ สังเกตเทียบกับขวัญใจชาวทุ่งนะ บ่ได้ต้นน้อยเด้พี่น้องพุ้นน่ะนะครับ ถึงขั้น 16 17 นิ้วเดี๋ยวหนา หน้าไม้ 16 17 นิ้วเนี่ยบ่ธรรมดานะครับ ซึ่งหายากอยู่เนี่ยที่ปลูก 5-6 ปีแล้วได้ขนาดนี้นะครับ บ่มีนะครับ นอกจากตัวนี้นะครับพี่น้อง แม้แต่ว่าต้นจามจุรีขนาดว่าใหญ่เร็วๆก็ยังบ่ทันตัวนี้เด้พี่น้อง ต้นสำสานั่นแหละนะครับ 6 ปีเท่ากันนี่ ขวัญใจชาวทุ่งเบิ่งมาแล้วนะครับ หลุดนี่อยู่นะครับ ตัวนี้ได้ 16 นิ้วนะครับ 6 ปี 16 นิ้วนะครับ หน้าสาก แต่ต้นจามจุรี 6 ปีเท่ากัน ต้นสำสา 6 ปีเท่ากัน ได้ 12 นิ้ว 12 13 นิ้วเท่านั้นเองนะครับพี่น้องนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เมื่อตัดไปใส่แล้วนะครับ ตอเขาบ่งอกขึ้นมาใหม่อีกเด้นะครับ ฉะนั้นจึงง่ายต่อการกำจัดนั่นเองนะครับพี่น้อง บ่คือยูคา ยูคาแม้แต่ตัดจำดินบ่ได้ก็ยังขึ้นมาใหม่อยู่ เฮ็ดให้ฮากของเขาบ่ตายนะครับพี่น้อง แต่ตัวนี้เมื่อตัดไปแล้วก็ฮากของเขาตายไปนำ บ่ทันพอคาวก็ผุพังไปนะครับพี่น้องนะครับ หรือท่านใดอยากให้ผุเร็วก็น้ำยากำจัดตอไม้ ซึ่งตามท้องตลาดมีนะครับ ไม้กระถินเทพานะครับพี่น้อง ปลูกได้ตั้งแต่ 2 คูณ 1 2 คูณ 2 3 คูณ 1 3 คูณ 2 3 คูณ 3 4 คูณ 4 นะครับ พื้นที่ไร่หนึ่งก็ปลูกได้ประมาณจัก ถ้าปลูก 4 คูณ 4 ก็ได้ น่าจะได้ประมาณจัก ห้วย สิบ่ 100 ต้นอยู่บ่เนาะพี่น้องเนาะนะครับ ถ้ามีกระถินเทพาจัก 100 ต้นนี่ ห้วย พี่น้องนอนกอดเงินแสนเลยนะครับ พี้ละมันจะให้ผลตอบแทนตั้งแต่ปีที่ 2 ที่ 3 ไป เมื่อใบเขาหล่นลงนะครับนี่นะครับ ใบเขามีตลอดปีเด้พี่น้องนะครับ ใบเขามีตลอดปีได้หล่นอยู่เรื่อยๆนะครับ โดยเฉพาะช่วงนี้แหละ ช่วงหน้าแล้งเนี่ยจะหล่นดีนะครับ กวาดใบเขาหมักเป็นปุ๋ย เฮ็ดเป็นดินหมักดินปุ๋ยขายนะครับ ซุมื้อนี่กระแสไม้กระถางมาแรงนี่ ปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักจากใบไม้นี่ บ่ว่าจะเป็นใบสำสา ใบเทพาเนี่ย ได้ขายเบิดพี่น้องนะครับ เคยมีเกษตรกรที่เฮ็ดปุ๋ยจากใบกระถินเทพาขายเนี่ยได้ปีละหลายแสนอยู่เด้นะครับ ได้เข้าเบิ่งในคลิปอยู่นะครับพี่น้อง เพิ่นปลูกเป็นแปลงสวนป่าไปแล้ว ผลพลอยได้ก็นี่ละ ใบเขานี่แหละนะครับ ก่อนที่จะไปตัดต้นเนาะนะครับ ช่วง 3 ถึง 5 ปีแรกนะครับ บ่ทันตัดนะครับ อีกอย่างหนึ่งนะครับ เขาเป็นไม้อายุสั้นนะครับพี่น้อง 15 ถึง 20 ปีนี่ก็เบิดอายุไปแล้วนะครับ ฉะนั้นเขาจึงให้ผลตอบแทนเร็ว 3 ถึง 5 ปีตัดเลยนะครับพี่น้อง แปรรูปเลย หรือขายเลย เหมากันไปเลยนะครับ เคยเห็นเกษตรกรไปเหมาไม้ 30 กว่าต้นนะครับ เหมาไป 12,000 ได้กำไรอื้อซ่านะครับ สำหรับกระถินเทพานี่ ถ้าได้ต้นประมาณนี้เด้พี่น้องนะครับ ที่จริงการปลูกการดูแลก็บ่ได้อิหยังหลายนะครับพี่น้อง เขาเป็นพืชที่สร้างอาหารเองได้อยู่แล้ว โดยมีไรโซเบียมนี่แหละนะครับ เขาจึงเจริญเติบโตเร็ว เฮาบ่ต้องไปยากนำปุ๋ย แต่ถ้ามีปุ๋ยมีหยังใส่ให้อีก ก็ยิ่งจะใหญ่ ยิ่งจะเร็วไปกว่านี้อีกนะครับพี่น้องนะครับ เช่นอาจจะมีปุ๋ย 15 15 16 16 มาโรยให้ในปีละเทื่อจั่งซี้ ก็ยิ่งจะเพิ่มให้เขาเจริญเติบโตใหญ่เร็วขึ้นไปอีกนะครับ สำหรับไม้ป่าเนาะพี่น้องเนาะ ป่าสามอย่างประโยชน์สี่อย่าง ไม้ที่อยากแนะนำมื้อนี้ก็คือ นอกเหนือจากชนิดอื่นแล้วก็เทพาเนาะ น่าจะเป็นตัวเลือกอีกตัวหนึ่งนะครับพี่น้อง นะครับ ได้ประโยชน์ตั้งแต่ทีละ ตั้งแต่เขายังน้อยพี้ละนะครับ แล้วขวัญใจชาวทุ่งจะมากวาดกวาดกวาดหมักคานี่เลยเนาะพี่น้องเนาะ กวาดใบมันกองสุมกันไว้นี่นะครับ หมัก สิบ่ได้เกือบตันนี่บ่ แต่เฉพาะต้นเดียวเนี่ย แค่ต้นเดียวเนี่ยนี่นะครับพี่น้อง บัดนี้กิ่งเขานะครับพี่น้อง ถ้ามีการหักการห้านลงมาเนี่ยครับ สามารถใช้เป็นฟืนเป็นถ่านได้เลยนะครับ ความร้อนสูงให้พลังงานสูงนะครับ เผาถ่านคุณภาพสูสีกับไม้บกกับไม้อันกะเม็กได้เลย นี่นะครับพี่น้อง นี่เป็นเชื้อเพลิงได้เนาะพี่น้องเนาะนะครับ แทนแก๊สแทนหยังซึ่งราคาแพงนะครับ ชนบทบ้านนอกเฮานี่ เตาฟืนเตาถ่านยังอยู่นะครับพี่น้อง นี่นะครับนี่เป็นฟืนได้เลยนะครับ ส่ำนี่แหละนึ่งข้าวสุกเลยนะครับ ท่อนสองท่อนเท่านั้นแหละนะครับ ดังไฟนึ่งข้าวสุกเลย นี่ หักลงมาจังซี่ สามารถเฮ็ดเป็นฟืนได้นะครับพี่น้อง กระถินเทพา อ่ะ พี่น้องลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ท่านใดมีที่ว่างหัวไฮ่ปลายนา งานหนึ่งสองงาน ไร่หนึ่งสองไร่ ปลูกข้าวก็บ่ได้ ปลูกหยังก็บ่พอสิได้ครับ แนะนำไม้โตเร็วชนิดนี้เลยนะครับ กระถินเทพาเนาะพี่น้องเนาะ เมื่อปลูกแล้วนะครับ มันจะให้ผลตอบแทน มันจะบ่กลายเป็นพาเพแน่นอนนะครับพี่น้อง ซุมื้อนี้นะครับ ถ้าไผมีนะครับ <coughs> ไม้ไว้เนี่ย ถือว่าปานเงินฝากในธนาคารเบิดเด้พี่น้องนะครับ นี่ลองมีต้นขนาดจังนี้จัก 100 ต้นบ่เนาะนี่นะครับ นี่รถสี่ประตูนี่ขาขึ้นห้างอยู่ก็ได้ตัวรถนะครับพี่น้อง เป็นคุณเป็นค่าทั้งนั้นนะครับ ก็มีหลายท่านนะครับ ที่เฮ็ดเกี่ยวกับต้นไม้แล้วฮั่งมีดีได้นะครับ ดีกว่าเฮ็ดนาอยู่งอกๆก็มีลางเทื่อนะครับ อ่ะ มื้อนี้เอามาฝากกันนะครับพี่น้อง คลิปนี้ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ ฝากแชร์เป็นกำลังใจกับขวัญใจชาวทุ่งนะครับพี่น้อง คลิปหน้ามีหยังดีๆ พ้อกันใหม่ คลิปนี้สวัสดีครับ